หุงข้าวแบบนี้ก็ได้ค่ะ หุงข้าวหุงแบบโบราณเรา ใส่น้ำก็หุงคือกันล่ะค่ะ ใส่น้ำเคิ่ง น้ำสองส่วน ข้าวส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ถ้วย แล้วก็มานึ่งจ้ะ เอานึ่ง นึ่งเตาแก๊ส เอามานึ่งแบบนี้ นี่เป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่จ้ะ หุงแบบนี้ เพราะว่าเฮาหม้อไฟฟ้าก็หุงได้อยู่ หุงหม้อไฟฟ้าก็ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้คนกินน้อยเนาะ คนกินผู้เดียว ก็เลยต้องเฮ็ดเอามาหุงแบบนี้จ้ะ หุงแบบนี้ลาวกินบ่เบิดเด้นี่ มื้อ ลาวต้องกินสองมื้อพู้นเด้จั่งสิเบิดจ้ะ เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่ง หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเจ้าเนาะจ้า